เมื่อวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา พลเรือตรีเอต ยุวนางกูร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน และรักษาฝั่ง สอ.รฝ.เป็นประธานในพิธีเปิด และนำกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ณ วัดเขาบายศรี อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ 13 ตุลาคม 2568 มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาพื้นที่ และปรับปรุงภูมิทัศน์ของวัดเขาบายศรี ให้มีความสวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อย นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างการรับรู้และสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างกำลังพลของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน และรักษาฝั่งกับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย ในการนี้มีกำลังพลจาก สอ.รฝ.เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 140 นาย และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่อีกประมาณ 60 คน รวมผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นประมาณ 200 นาย ได้ร่วมพิธีเปิด และลงมือปฏิบัติการพัฒนาพื้นที่วัดเขาบายศรีอย่างพร้อมเพรียงและมุ่งมั่น แบ่งปันน้ำใจสู่ผู้เปราะบางในชุมชน นอกจากการพัฒนาวัดแล้ว กิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ยังได้ขยายขอบเขตความดีงาม สู่การแบ่งปันความช่วยเหลือทางสังคม โดยกำลังพลและจิตอาสาได้ร่วมกัน มอบชุดทานน้ำใจ ให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน พื้นที่ใกล้เคียงวัดเขาบายศรี เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ป่วยและครอบครัว ถือเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยและจิตสาธารณะต่อเพื่อนร่วมสังคมอย่างแท้จริง กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนี้ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกำลังพลและประชาชน ในการร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงออกถึงความสามัคคีในการพัฒนาชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน ทั้งในด้านศาสนสถาน และการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน